عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وبارك تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون.
وقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นผมขอสั่งเสียกับตัวผมเอง และพี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายให้มีตักวา มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ ความหมายของคำว่าตักวาคือการที่เราปฏิบัติ ในสิ่งที่อัลเลาะห์สั่งใช้และออกห่างในสิ่งที่อัลเลาะห์สั่งห้าม ดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่เขามีตักวาจะทำให้การดำเนินชีวิตของเขาเป็นการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย และก็ได้รับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ส่วนบุคคลซึ่งขาดซึ่งตักวาหรือเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทำให้การดำเนินชีวิตของเขาเป็นการดำเนินชีวิตที่ยากลำบาก และไม่ได้รับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ หัวข้อของการคุตบะห์ในวันนี้จะพูดในเรื่องของการปฏิบัติซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดนะครับที่เราอาจจะหลงลืม พี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลาย คำว่าอัสซุนนะห์นะครับคือชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจ จริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมรวมถึงกิริยามารยาทต่างๆของท่านนบี ดังนั้นการตามแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ก็เป็นเครื่องหมายของการศรัทธาและก็ความรักที่เรามอบให้กับท่านรอซูลอย่างสมบูรณ์ และก็ยังเป็นเครื่องหมายว่าเรานั้นรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกด้วย การตามแบบอย่างซุนนะห์ของท่านรอซูลนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคน นะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ในสุเราะห์อันอามอายะที่153ว่าวะอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมาฟัตตะบิอูวะลาตัตตะบิอุสซุบุละฟะตะฟัรรกะบิกุมอันซะบีลิฮิซาลิกุมวัศซากุมบิฮิละอัลละกุมตัตตะกูน และแท้จริงนี่คือทางอันเที่ยงตรงนะครับพวกเจ้าจงปฏิบัติตามมันเถิด และอย่าปฏิบัติตามหลายๆทาง เพราะมันจะทำให้พวกเจ้านั้นแยกออกไปจากทางของพระองค์ นั่นแหละที่พระองค์ได้สั่งเสียไว้แก่พวกเจ้าเพื่อพวกเจ้านั้นจะได้ยำเกรง พี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลาย ในอายะห์ที่ระบุข้างต้นนะครับบอกได้รู้ว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีหน้าที่ในการที่จะต้องแสวงหาหนทางที่เที่ยงตรงนะ อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้นะครับให้มนุษย์นั้นยืนหยัดเพราะว่าเป็นความสำเร็จทั้งชีวิตในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ยังตรัสไว้อีกว่ามันยุตอิรรอซูละฟะกอดอะตออัลลอฮ์ผู้ใดที่เชื่อฟังรอซูลแน่นอนเขาก็เชื่อฟังอัลลอฮ์ จากอายะนี้นะครับเราสามารถที่จะรู้แนวทางอันเที่ยงตรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างชัดเจน นั่นก็คือทางของท่านนบีและผู้ที่ปฏิบัติตามท่าน หากเราเป็นประชาชาติที่ยึดมั่นในแนวทางของอิสลามแล้วนะครับเราก็จะปฏิบัติตามแนวทางของท่านรอซูล ดังนั้นอัสซุนนะห์นะครับจึงเป็นสัญลักษณ์ของผู้ศรัทธาในการยืนหยัด ในการปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านรอซูล ได้นำมานั่นเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนอัลมะฮดียีนอัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิดนะครับท่านนบีได้กล่าวว่าดังนั้นเนี่ยพวกเจ้า จำเป็นสำหรับพวกเจ้าที่จะต้องยึดมั่นในซุนนะห์ของฉันและซุนนะห์ของบรรดาคุลฟาอัลรอชิดีนนะครับผู้ที่ได้รับทางนำที่ถูกต้อง พวกท่านจงกัดมันนะครับหรือว่าขบมันด้วยกับฟันกรามของท่าน นะวะอียากุมวะมุฮดะซาติลอุมูรและพวกท่านพึงระวัง จากการกระทำขึ้นมาใหม่ นะครับก็คือสิ่งที่เป็นอุตริกรรมหรือว่าบิดอะห์นั่นเอง พี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายในบางครั้งการปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดนะครับ มันอาจจะทำให้เราบางอย่างเราอาจจะหลงลืมหรือเราอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเพราะว่าซุนนะห์ของท่านนบีนั้นมีเป็นจำนวนมากซึ่งมาจากทั้งคำพูดการกระทำการปฏิบัติและการยอมรับของท่านนบี ผมจึงอยากจะนำเสนอซุนนะห์นะครับบางประการที่เราอาจจะหลงลืม นะครับที่มันเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับซุนนะห์ประการแรกคือ ซุนนะห์ในการเดินเท้าเปล่าบ้างในบางครั้งนะครับมีรายงานที่แสดงว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบางครั้งเนี่ยท่านก็จะเดินเท้าเปล่า นะครับไม่สวมรองเท้าเสมอไปเพื่อสอนให้กับประชาชาติของท่านให้ได้รู้ถึงความเรียบง่าย นะครับ แล้วก็ไม่ยึดติดกับความสะดวกสบายมากจนเกินไป จากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัมชีฮาฟิยัน นะ วะยันตะอิลุวะยะซูมุวะยุฟติรุวะยะดะฮะกุวะยะบะกี แท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางครั้งท่านก็เดินเท้าเปล่า และบางครั้งท่านก็สวมรองเท้าบางครั้งท่านก็ถือศีลอดและบางครั้งท่านก็ละศีลอด บางครั้งท่านก็หัวเราะและบางครั้งท่านก็ร้องไห้ นะครับ ท่านนบีนะครับสอนเราว่าไม่บางครั้งเนี่ยตัวของท่านนบีเองนะครับถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่านะเพื่อต้องการที่จะแสดงให้เราได้รู้ว่าท่านนบีก็มีความเรียบง่ายนะครับอันนี้เป็นซุนนะห์ของท่านนบีประการหนึ่งประการที่สองคือการที่ท่านนั้นทานอาหารด้วยกับนิ้ว3นิ้วด้วยกันนะครับ ซึ่งมีรายงานจากท่านกะนะครับอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกุลุบิซะลาซิอัศอบิอะนะครับท่านนบีจะรับประทานอาหารนะครับด้วยกับนิ้ว3นิ้ว นะและท่านก็จะเลียนิ้วมือของท่านก่อนที่จะเช็ดมันนั่นเอง บทเรียนจากซุนนะห์ในตรงนี้นะครับหนึ่งมันเป็นความสุภาพเรียบง่ายนั่นเองนะครับการกินด้วยกับนิ้ว3นิ้วมันแสดงออกถึงความถ่อมตนนะครับและก็ไม่ฟุ่มเฟือยไม่มูมมามนะ ประการที่2คือสุขภาพและก็การย่อยอาหารนะครับการที่เราทานอาหารด้วยกับนิ้ว3นิ้วนะครับมันเป็นการกินคำเล็กๆแล้วก็เป็นการควบคุมการเคี้ยวและการย่อยของเราด้วย แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือการขัดเกลาอีหม่านนะครับการที่เราปฏิบัติซุนนะห์นะครับแม้เพียงเล็กๆนะก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเรานั้นมีความรักต่อท่านนบีมุฮัมมัด ประการต่อมาก็คือการปิดฝาภาชนะ นะครับ รายงานจากท่านญาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าพวกท่านจงดับตะเกียงในยามค่ำคืนจงปิดประตูและจงมัดปากถุงน้ำ และจงปิดอาหารและเครื่องดื่มไว้แม้เพียงว่าจะวางกิ่งไม้พาดไว้ก็ตาม อีกหะดีษบทหนึ่ง นะครับที่บอกว่าพวกท่านจงปิดภาชนะและก็จงมัดถุงน้ำเพราะว่าแท้จริงในปีหนึ่งนะครับ มีคืนหนึ่งที่มีโรคภัยลงมา หากมันผ่านภาชนะที่ไม่ได้ปิดหรือถุงน้ำที่ไม่ได้มัดไว้โรคภัยเหล่านั้นเนี่ยจะเข้าไปในนั้นนั่นเอง นะครับ ในซุนนะห์ตรงนี้เนี่ยต้องการที่จะบอกกับเราว่าให้เรานั้นป้องกันจากทางกาย ไม่ว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้ปิดฝาภาชนะเนี่ยมันอาจจะมีแมลงนะครับมีฝุ่นนะหรือจิ้งจก ล่วงลงไปในอาหารของเรานะครับแล้วก็ป้องกันภัยจากสิ่งที่เร้นลับดังหะดีษเมื่อกี้นะครับที่บอกว่ามีโรคภัยนะครับป้องกันจากโรคภัยสิ่งชั่วร้ายที่อัลลอฮ์เนี่ยให้ลงมาในยามค่ำคืนซึ่งภาชนะที่เปิดไว้โดยไม่ได้ปิดฝาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ปลอดภัยนั่นเอง และท่านนบีก็ยังเน้นย้ำว่าก่อนที่เราจะนอนนะครับในทุกๆครั้งนะให้เราปิดฝาภาชนะปิดขวดน้ำนะครับหรือแม้การที่เราจะหาอะไรก็ตามมาคุมอาหารของเรานะถือว่าเป็นสุนนะที่ปกป้องทั้งสุขภาพแล้วก็อีหม่านของเราด้วย สุนนะประการต่อมาคือสุนนะในการที่เราใช้ไม้ซีวากนะครับในการถูฟัน นะสุนนะประการสุนนะในเรื่องของการแปรงฟันด้วยกับไม้ซีวากนะครับเป็นหนึ่งในสุนนะที่ท่านนบีย้ำและก็ปฏิบัติบ่อยที่สุดนะครับจนบรรดานักวิชาการเรียกว่าเป็นสุนนะที่เกือบจะวาญิบ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า หากไม่เกรงว่าจะเป็นความยากลำบากแก่ประชาชาติของฉันแน่นอนว่าฉันนั้นจะสั่งให้พวกเขานั้นใช้ซีวากทุกครั้งก่อนละหมาดนะครับและท่านนบียังกล่าวอีกว่าซีวากนั้นคือความสะอาดปากนั่นเองและเป็นสิ่งที่ทำให้อัลลอฮ์เนี่ยทรงพอพระทัยอย่างมาก เวลานะครับเหมาะสมที่สำหรับการใช้ไม้ซีวากนะครับก็คือก่อนการละหมาดในทุกๆครั้งนะครับหรือเราจะเพิ่มไปก่อนที่เราจะนอนหรือว่าในระหว่างที่เราตื่นนอนนะครับก่อนอ่านอัลกุรอานหรือแม้แต่เรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นปากให้เราใช้ไม้ซีวากในการถูฟันนะครับ สรุปแล้วมันสามารถใช้ไม้ซีวากนะครับได้ทุกเวลา นะครับก่อนแต่เวลาที่ดีที่สุดก็คือก่อนที่ละหมาดตามที่หะดีษได้บอกไว้ มันเป็นการรวมนะครับสุขภาพ จากช่องปากของเรานะการแปรงฟันให้สะอาดรวมถึงกินปากนะครับแล้วก็สุขภาพของจิตวิญญาณก็คือทำให้อัลลอฮ์พอพระทัยนั่นเอง สุนนะต่อมาคือสุนนะในการดื่มน้ำนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าพวกท่านอย่าดื่มน้ำรวดเดียวเหมือนกับอูฐนะครับ แต่พวกท่านเนี่ยจงดื่ม2หรือว่า3ครั้งและจงกล่าวบิสมิลลาห์เมื่อจะดื่มและกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์เมื่อท่าน ทานเสร็จแล้วดื่มเสร็จแล้วนะครับในตรงนี้เนี่ยนะครับท่านนบีต้องการที่จะบอกเราว่าห้ามดื่มน้ำรวดเดียวเหมือนกับอูฐเราจะเห็นได้ว่าถ้าอูฐนะครับ มันจะสูบน้ำมันจะกินน้ำเนี่ยรวดเดียวทีเดียวเลยนะ แต่ท่านนบีเนี่ยต้องการที่จะให้แตกต่างให้เราเนี่ยค่อยๆจิบนะให้เราค่อยๆจิบทีละอึก2อึก3อึกนะครับ สุนนะคือให้ดื่มน้ำเป็นจังหวะพักหายใจนะครับพักหายใจใน 2-3 ครั้งเริ่มด้วยกับบิสมิลลาห์แล้วก็ดื่มน้ำเสร็จแล้วให้เรากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ สุนนะประการต่อมาคือมีน้ำละหมาดก่อนที่เราจะนอน รายงานจากท่านอัลบะเราะอิบนุอาซิบ ได้กล่าวว่าเมื่อเจ้าจะไปยังที่นอนของเจ้านะครับก็จงทำน้ำละหมาดเหมือนทำน้ำละหมาดสำหรับการละหมาด แล้วจงนอนตะแคงขวาจากนั้นกล่าวดุอาบิสมิกัลลอฮุมมะอามูตุวะอายาด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงให้ฉันตายและผู้ทรงให้ฉันเป็น นะครับและอีกหะดีษบทหนึ่งนะครับ ที่ท่านนบีได้กล่าวว่าผู้ใดเข้านอนในสภาพที่มีความสะอาดหรือว่ามีวูดุนะครับมีน้ำละหมาดจะมีมาลาอิกะฮ์เนี่ยอยู่เคียงข้างเขาและเมื่อเขาตื่นขึ้นมามาลาอิกะฮ์เนี่ยจะกล่าวอภัยโทษให้แก่บ่าวคนนั้นนั่นเองเพราะว่าเขานอนในสภาพที่สะอาด นะครับดังนั้นการนอนในสภาพที่เรามีน้ำละหมาดมันเป็นการแสดงถึงความพร้อมนะครับหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดชีวิตของเราให้สิ้นสุดลง นะครับแล้วก็เป็นสุนนะที่ช่วยป้องกันจากชัยฏอนนะครับเป็นมาลาอิกะฮ์เนี่ยก็จะขอดุอาให้กับเขาด้วย ส่วนสุนนะประการต่อมาคือ สุนนะในเรื่องของการห้ามตำหนิอาหาร นะครับซึ่งมีรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า มาอาบะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตออามันกัตตุน อินิชตะฮาฮุอะกะละฮูฟะอินกะริฮะฮูตะรกะฮู ท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยไม่เคยตำหนิอาหารเลยหากท่านชอบนะครับท่านก็จะกินถ้าหากว่าท่านไม่ชอบท่านก็จะวางมันไว้ หมายถึงว่าท่านนบีเนี่ยไม่เคยตำหนิอาหารไม่เคยตำหนิรสชาตินะไม่ถูกใจไม่บ่นนะครับแล้วก็ ไม่ต่อว่าผู้ที่ปรุงอาหารมาให้ หากท่านชอบท่านก็จะทาน ขณะว่าท่านไม่ชอบท่านก็จะปล่อยมันไว้นั่นเอง นะครับ ดังนั้นการตำหนิอาหาร นะการไม่ตำหนิอาหารนั้นคือสุนนะห์ที่จะช่วยรักษาในเรื่องของเนียมัตนะครับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ป้องกันบาปจากลิ้นด้วยนะอันไหนอาหารที่เราชอบนะครับเราก็ ทานหรือว่าถ้าเราไม่ชอบเลยเราเป็นการที่จะรักษาน้ำใจของผู้ที่ปรุงอาหารมาให้กับเราก็ควรที่จะทานสักนิดหนึ่งนะครับ สุนนะประการต่อมา คือสุนนะเมื่อการดูอาเมื่อมีคนจามนะครับรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าอิซาอะตชะอะฮะดุกุมฟัลยะกุลอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับเมื่อใครจามท่านนบีได้กล่าวว่าเมื่อใครจามจงกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ และอีกรายงานหนึ่งได้กล่าวว่าอิซาฮะมิดะอะฮะดุกุมุลลอฮ์ฟะกุลละฮูยัรฮะมุกัลลอฮ์ เมื่อใครกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์หลังจากจามจงตอบเขาว่ายัรฮะมุกัลลอฮ์นะครับ คำอธิบายจากหะดีษตรงนี้นะเขาบอกว่าการจามนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนนะครับ แต่ท่านนบีเนี่ยต้องการที่จะทำให้เป็นโอกาสในการที่เราจะทำอิบาดะห์และในขณะที่เราจามและเรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์นั้นเพราะว่าในขณะที่เราจามนั้นหัวใจของเรานั้นได้หยุดเต้น นะครับ และก็เป็นการคนที่ได้ยินนะคนที่กล่าว แล้วเนี่ยให้กล่าวตอบนะครับยารฮามุกัลลอฮ์นะเพื่อเป็นแสดงออกถึงความสุภาพความเมตตาแล้วก็ความเป็นอุมมะห์ของท่านนบี นักวิชาการเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นมารยาทประจำวันที่รวมศาสนาและสังคมเข้าด้วยกันนั่นเอง สุนนะประการสุดท้ายนะครับก็คือ ห้ามนั่งระหว่างที่ร่มและที่ที่มีแดด รายงานจากท่านบุรอยดะห์อัสสลามีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามการนั่งระหว่างที่ร่มและที่มีแดด หะดีษบทนี้นะครับจากท่านบุรอยดะห์เนี่ยได้เล่าว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามการที่คนคนหนึ่งนั่งระหว่างที่ร่ม นะครับและที่ที่มีแดดนั่งโดยที่ร่างกายบางส่วนอยู่ในที่ร่มและบางส่วนโดนแดด เพราะหากว่าต้องการที่จะนั่งนะครับก็ให้นั่งในที่ร่มทั้งตัว หรือว่าจะโดนแดดทั้งตัว และหากว่าเขานั่งอยู่ที่ที่หนึ่งที่โดนแดดทั้งตัวหรือร่มทั้งตัวแล้วเกิดเงาหรือแดดเนี่ยเคลื่อนที่ทำให้ร่างกายบางส่วนโดนแดดบางส่วนไม่โดนแดด ก็ให้เขานั้นลุกนะครับหรือว่าย้ายที่ไปนั่งในที่ที่ว่าโดนแดดทั้งตัวหรือว่าร่มทั้งตัวนั่นเอง ซึ่งมีรายงาน จากท่าน บันทึกของอิหม่ามอามัดนะครับให้เหตุผลที่ท่านนบีมุฮัมมัดนะครับว่าโดยท่านนบีเนี่ยได้กล่าวว่ามันเป็นที่นั่งของชัยฏอน และเช่นเดียวกันเมื่อร่างกายอยู่ในสภาพเดียวไม่ว่าจะสภาพร้อนสภาพเดียวหรือสภาพเย็นสภาพเดียวมันก็จะก่อให้เกิดความสมดุลต่อร่างกายมากกว่า แต่เมื่อใดที่ร่างกายส่วนหนึ่งอยู่ในที่ร่มนะครับและส่วนหนึ่งอยู่กลางแดด มันก็จะส่งผลกระทบต่อบางส่วนส่วนนั้นเย็นส่วนนี้ร้อนซึ่งมันเป็นอันตรายต่อร่างกายและทำให้เขานั้นอาจเจ็บป่วยไม่สบายได้ ดังนั้นท่านนบีนะครับได้ห้ามนั่งระหว่าง ที่ที่ร่างกายบางส่วนนั้นโดนแดดนะครับแต่บางส่วนที่ไม่โดนแดดซึ่งการห้ามนี้นะครับอยู่ในขั้นของมักโรห์นะครับเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจไม่ใช่ห้ามฮารอมเลยนะครับเราก็สามารถที่จะนั่งได้แต่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเป็นสิ่งที่ท่านนบีไม่ปฏิบัตินั่นเอง นะครับพี่น้องผู้มีอิหม่านศรัทธาทั้งหลายนี่คือสุนนะห์บางส่วนนะครับที่เรา ใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งเอามาเตือนตัวผมเองแล้วก็พี่น้องนะครับซึ่งมันยังมีสุนนะห์อีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะหลงลืมไปนะครับหรือว่าเราอาจจะยังไม่รู้นะซึ่งมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วดังนั้นการปฏิบัติตามสุนนะห์เนี่ยนะครับมันมีแต่สิ่งที่ดีที่เราควรที่จะ ทำมันนะครับเพื่อเป็นการยืนยันถึงว่าเรานั้นได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีแล้วก็เรายังได้รับผลบุญการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกด้วยอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีนอัมมาบะฟะยาอัยยูฮันนาสอูซีกุมวะอียายะบิตักวัลลอฮ์วะตอติฮิละอัลละกุมตุฟลิฮูนวะกอดกอลัลลอฮุตะอาลายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลละชิรกะวัลมุชริกีนวะอะฮลิกิลกะฟะเราะตะวัลมุบตะดิอะวัลญะฮูดวันนะศอรอวัลมุนาฟิกีนวัลมุชริกีนวะกอติลอาดากะอัดดาอัดดีน الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياء اللهم خالف بين كلمتهم فزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفل حدهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واذكروا نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.